สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมโยชินะครับ กับช่อง ITsolutionz กันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้กับคอนเทนต์เกมเป็นคอนเทนต์เกมใหม่นะ เราจะเปลี่ยนจากการเป็น ผู้พิทักษ์มาเป็น นักเกษตรกรบ้างแล้วกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละก่อนที่จะรับชมนะครับ เนื้อหาของคลิปจะเป็นการเล่นแบบ เป็นการผสมความเข้าใจของตัวเองนะครับ แล้วก็บวกกับตัวเกมมันก็เป็นเกมที่เป็นเกมภาษาไทยนะครับ มันก็จะไม่จำเป็นต้องอ่านซับมาก แต่ก็จะมีอธิบายให้ฟังนิดนึง ผมก็เล่นมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก็ลืมไปหมดแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่ไปเป็นทหารนะเนาะ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เราก็มาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ฟาร์มของเราก็ค่อนข้างเละเทะนะ มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ต้องทำอะไรก่อนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องรดน้ำหรือเปล่าเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ของบัวรดน้ำนะครับ รดน้ำ มันก็อาจจะดู ไอ้นี่หน่อยนะ เสียเวลานิดนึง เอา <laughs> รดซ้ำอีก เราจะมาเป็นเกษตรกรวันแรกนะครับ อันนี้รดน้ำ เหนื่อยไหมเนี่ยเรา อือฮึ มีพืชที่ให้เราปลูกก็มีถั่วลิสง แครอท มันฝรั่ง แล้วก็ ผักกาด นี่คือฟาร์มของเราใช่ไหม รดน้ำไปก่อนนะครับ แบบ โอเค เรารดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอผลผลิตมันเติบโตให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยว เรามานั่งไล่เก็บกันเนาะ เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ลดเลย ลดซะ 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 ไป เดี๋ยวไปดูกันเลย ข้ามนะครับ แปะ เอาละ เราก็ผ่านเวลามันก็ผ่านไปได้สักพักแล้วนะครับ ก็ ผมก็ไปปรับฟาร์มนิดนึงนะ โดยการย้ายข้าวของมาให้มันใกล้ตัวมากขึ้น แล้วก็จะได้ฟาร์มประมาณนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้แหละ นี่ประมาณนี้เลย minimap ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสวยมากหรอกครับ แต่ก็ ผลผลิตก็พร้อมเก็บแล้วนะครับ หลังจากที่เราให้น้ำพืชแล้วก็รอเวลาสักพักหนึ่ง พืชก็จะออกผลผลิตให้เรานั่นเอง ส่วนอันนี้ยังไม่ออกนะ มันเหลืออีกตั้ง8นาทีเนี่ย ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาเก็บมันก่อนนะครับ เก็บไปแบบเร็วๆเลย เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะเก็บไปแบบเร็วๆ เดี๋ยว speed ให้
นี่ หอมเวลอัพ ทุบดิน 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 ทุบ ทุบ แครอทเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บซะ เก็บซะ แล้วก็ปลูกนะครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จเราก็จะต้องปลูกไอ้นี่ด้วย เอาละเขาเรียกว่าทำพรวนดินนะครับ เทคนิคของชาวบ้านการพรวนดินนั่นเอง ทุบทีเดียว เหนื่อยเนี่ย
โอเค ตอนนี้เราก็ทุบหมดละ ต่อไปเราก็จะลงผลผลิตนะครับ ผลผลิตที่ผมแนะนำก็จะเป็น ตาม quest นะครับ ไอ้ที่มันมีไอ้ติ๊กถูกตรงเนี้ย มันคือ quest นั่นเอง เอาละส่วนพืชที่ผมแนะนำในเบื้องต้นและใช้เวลาน้อยๆก็จะมีเป็น ผักกาดหอมนะครับ ผมจะทำฟาร์มผักกาดหอม เกมนี้มันเล่น co-op กับเพื่อนได้นะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะไม่เหนื่อย
เอาละปลูกไป โซนหนึ่งผักกาดหอม อีกโซนหนึ่งเป็นของ quest แล้วกัน
ผมลืมเก็บไข่ไก่ เก็บก่อน 80 บาท เราให้ อาหารไก่ด้วย น้ำก็ลดซะ แอปเปิลก็เก็บได้นะครับ
แอปเปิลนี่มันจะเก็บได้ทุกฤดูกาลเลย พอเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูหนาวจะเก็บได้ ฤดูร้อนก็เก็บได้ ผลละ6 บาทก็ถือว่าดีนะ ไม่ถือว่าเสียทุน โอเค ปลาก็ตกได้เหมือนกันเป็นปลาเขตร้อนนะ นี่ได้56 บาท
โอเค หลังจากที่เราขายผักได้จนได้ประมาณหนึ่ง เราก็จะต้องเอาผักมาขายนะครับ ขายที่ market ตรงนี้ ซึ่งเป็น market ที่ แม่ไม่มีใครอยู่เลยดูดิ <laughs> ซูมไปก็ไม่มี ขายครับ ได้5เพชรนะครับ ส่วน diamond ที่เราได้มานี่ก็จะเอาไว้ตกแต่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ตรงนี้แยกไว้แล้วกัน คือเกมนี้ก็จะอาศัยเวลของฟาร์มนะครับ มันจะมีเลเวลของฟาร์มอยู่ตอนนี้ฟาร์มของผมเป็นเลเวล1แล้วก็บ่อน้ำตรงนี้สามารถเก็บเงินได้นะครับ เก็บได้ทีละ20 บาท มันจะออกทุกๆ2นาที เอาไว้เพิ่มกำไรนั่นเอง เราจะย้ายของพวกนี้นะครับ เราสามารถกด Z แล้วก็กด เลือกได้ว่าจะให้ย้ายไปตรงไหน ปึ๊บ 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 ตรงนี้ว่างแล้วก็ทุบออกเลย ถ้าเราจะทำเป็นโซนๆเราก็ต้องทำเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ นี่ เดี๋ยวเรารีบปลูกพืชก่อนดีกว่า ผมจะปลูกเป็นถั่วลิสงนะ เพราะว่า มันเป็น item quest นะ
9ผมโอเคตรงนี้ก็เป็นของแครอทแล้วกันเราจะปลูกเป็น หอมไว้ก่อนผักกาดหอมแครอทเรายังปลูกไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูกาล
เอาล่ะ ส่วนวิธีการดูฤดูกาลของพืชแต่ละชนิดที่เราปลูกได้นะครับ เราก็จะดูจากตรงนี้เลยนะครับ เอาล่ะ ข้างๆข้างขวาที่คุณเห็นที่มันเป็นรูปผักกาดหอม มันก็จะมีราคานะครับ ราคา 15 เหรียญ ปลูกได้ในฤดูกาลที่มันเป็นใบไม้สีเขียวก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ซึ่งแปลว่ามันปลูกได้ทุกฤดูเลยนั่นเอง ใช้ระยะเวลาการให้ผลผลิต 10M ก็ 10 นาทีนะครับ ผลผลิตที่ให้ก็เป็นผักนั่นเอง เป็นเจ้าของแล้ว 27 อัน ต่อไปแครอทนะครับ แครอทมันก็จะใช้ มันก็จะราคา 35 บาทนะ ต่อ 1 ช่องนะ ปลูกได้ในฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ส่วนไอ้ ถั่วลิสงนี่จะปลูกได้แค่ร้อนกับฤดูหนาวเท่านั้นแหละ ซึ่ง เรารีบปลูกมันก่อนดีกว่า ให้น้ำนะครับ การให้น้ำเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพืชนะครับ พืชทุกชนิดก็ต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยง ถ้าเราไม่ให้น้ำมันผลผลิตก็จะไม่ออกนะครับ งั้นเราก็จะให้น้ำมัน มันจะมีไอเทมสปริงเกอร์ครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ เพราะว่าฟาร์มเราเลเวลยังไม่ถึง ถ้ามีสปริงเกอร์เราจะไม่ต้องรดน้ำเลย ตอนนี้ก็รดน้ำไปก่อนแล้วกันนะ มันฝรั่งก็ได้ที่แล้วนะครับ ปลูกซะ ปลูก เดี๋ยวข้ามไปเร็วๆ เดี๋ยววิ่งไปเร็วๆเลย เดี๋ยว part 2เราก็จะเริ่มไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหาเพื่อนมา co-op ดู ก็ ตอนนี้รูปแบบฟาร์มมันก็ยังไม่สวยนะ เพราะว่าเรายังเก็บของได้ไม่เยอะ เก็บเงินซะ อันนี้เก็บได้ ให้ผลผลิตดีเหมือนกันนะ 110 บาท ใช้ได้ 29 นาที กลางคืนแล้ว กลางคืนของเกมนี้ก็จะสวยๆนะ เพราะว่ามันจะมีผีเสื้อที่เรืองแสงบินมาหาเรา
โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องภารกิจกันดีกว่า
ตัดเข้าสู่ช่วงแนะนำของภารกิจนะครับ ไปเลย
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของรายละเอียดภารกิจแล้วนะครับ ภารกิจจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะ เป็นภารกิจประเภทของเทศกาลนะครับ เทศกาลก็คือเป็นเทศกาลที่จะมีทุกๆ9วัน10วันเนี่ยแหละ ซึ่งสำหรับใครที่เล่น Farm Together นะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมไหนไม่ทัน กิจกรรมมันจะวนเวียนมาหาเรานะครับ มันจะวนเวียนมาหาเราทุกครั้งเลย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำภารกิจไหนไม่ทัน เราก็รอให้ฤดูกาลนั้นมันมา เป็นฤดู ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลฟันเฟืองนะครับ ซึ่งผมก็ทำครบไปหมดแล้ว มันก็จะได้มาเป็นไอ รางวัล6อันนั่นแหละที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผมจะซูมให้ดู นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เนี่ย6อันจะมีเป็นรั้ว เป็นกระเป๋า เป็นดอกไอริส แล้วก็เป็นเครื่องดูดฝุ่น หมวก แล้วก็เป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ แล้วก็เป็น ภารกิจของฟาร์มมือใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น ซึ่งผมก็จะปักหมุดไว้แล้วกัน ปักหมุด ส่วนวิธีการดูนะครับว่าเราไอ้นี่ยังไงผมก็250แล้ว เพราะว่าผมเล่นมาตั้งนานแล้วล่ะ เกมเนี้ย คลังสินค้านะครับ ในทางด้านซ้ายมือเราก็จะดูได้ว่าผักมันเต็มเท่าไหร่ ผักมันเต็ม60นะ ผลไม้เต็ม20ก็ตรงนี้แหละครับ ก็ถ้าเราเก็บเต็มเราก็ต้องเอาของไปขายนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เสียประโยชน์นั่นเอง รายละเอียดภารกิจนะครับ เราก็จะดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นภารกิจของ quest ในเกมนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นฟาร์มมือใหม่ หรือเป็นฟาร์มเริ่มต้นก็จะต้องทำ quest พวกนี้เพื่อให้ได้ โบ1ชิ้นนะ ไอโบสีชมพูเนี่ย มีความสำคัญค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามัน เอาไปซื้อสปริงเกอร์ได้ เอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้ เอาไว้ทำปั๊มน้ำมันก็ได้ ซึ่ง มันก็จะบอกนะครับว่าต้องการอะไรมั่ง นี่ไง มันต้องการแครอท10 30 แล้วก็ ถั่วลิสง 20 นะครับ รางวัลก็จะเป็นโบกับ EXP 10% โอเค จบหน้าของการอธิบายนะครับ ฟาร์มก็ดูดีนะ ไม่ใช่ละ เราก็จะมาเก็บผลผลิตกันนะครับ เราจะทำ quest ให้เสร็จเราก็จะได้ อันนี้สักที เก็บมาปลูก ปลูกแครอทซะ ที่จริงเราก็เลี้ยงไก่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ฟาร์มผมก็เป็นเวล2แหละ แล้วก็มีเป็นของตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวฤดูกาลก็จะเปลี่ยนละ เอาแล้วกูจะ ทุบดินตรงนี้ทำไมนี่ ปลานี่ก็รออีก5นาทีนะครับ ก็จะสามารถตกได้ แล้วก็ให้อาหารไก่นะครับ รดน้ำ ขยันรดน้ำ ถ้าเรามีแท็กเตอร์เราก็จะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี แล้วเราปลูกไว้ก่อนดีไหม ปลูกไว้ก่อนก็ดีเหมือนกัน เก็บไปนะครับ เก็บไป อ๋อ เราได้ทองมา1ก้อนครับ ที่เราเก็บได้เมื่อกี้นั่นก็คือทองนะครับ แต่ที่จริงมันจะมีวิธีอยู่ ให้ไปดูที่ตั้งค่านะครับ หน้าจอผู้ใช้ โชว์สินค้าคลังนะครับ เนี่ย เราจะมีทอง1ก้อนอยู่ตรงข้างล่างนะ ถ้าใครไม่ชอบไอ้แถบข้างล่างนี่เราก็สามารถปิดได้เหมือนกัน พืชในเกมนี้ก็จะต้องดูตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบเรียลไทม์นะ คือเวลาเราก็ต้องรอเวลามันออกนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกแครอทไว้ก่อนแล้วกัน ตกปลาด้วย ฟาร์มก็อันนี้ขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีตลาดขายปลานะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งสุดท้าย เราจะทำการวางตลาดขายปลาไว้ตรงนี้ แต่ยังขายไม่ได้หรอก เราจะทำการขายนะครับ ขาย ผลไม้ก็ยังไม่ขายแล้วกัน โอเค เก็บไข่ไก่ครั้งสุดท้าย ให้อาหารซะ เม็ดละ ฟองละ80 บาทนะ ไปเดี๋ยวไปดูช่วงจบ ช่วงสรุปท้ายคลิปนะครับ ไปโลส
3,000 years later.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป เล็กๆสำหรับ Farm Together นะครับ เป็นการเข้าฟาร์มครั้งแรกของไอ้ บักโยชินะก็ มันก็ไม่ใช่เป็นการเข้าครั้งแรกหรอก เป็นการกลับเข้ามาในครั้งกี่ปีก็ไม่รู้ น่าจะหลายปีมากๆ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวคลิปที่2ก็จะมีแน่นอน ส่วนคลิปที่2นะครับ จะเป็นการมาทำฟาร์มเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นการพาเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองหาเพื่อนในกลุ่ม มันจะมีกลุ่ม Farm Together Thailand Community อยู่นะ เป็นคอมมูที่ค่อนข้างดีนะครับ เกมมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากมายนะ แต่ว่าสนุกนะเกมนี้ ผมก็ค่อนข้างชอบกันเลยทีเดียว เอาละสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีคลิปดีๆให้ดูกันอีกแน่นอน เสนอเกมกันได้นะ ถ้าเกมสยองขวัญผมก็จะมีเป็นพวกเอาร้านให้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดเหลืองไหม แต่ก็เล่นได้นะครับ ถ้าอยากให้เล่น หุยเผลอเลยไม่กลัวหรอก มันเป็นของ ไร้สาระนะ เอาละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again.